สวัสดีครับผม ครับ มื้อนี้มาส่งงานนะครับ ชุดนี้เป็นงานไม้ตาล ก็เข้มๆ นะครับ เป็นคัดไม้นะครับ เอารายละเอียดนะครับ เดี๋ยวถ่ายกลางคืนนะครับ ครับ เป็นทรงที่ปรับมานะครับ ปรับเรื่อยๆ ครับ บ่คือกันจักอันดอกนะครับ <laughs> นี่ครับ เป็นงานแฮนด์เมดนะครับ ลูก ตัวนี้ขอบไกยังบ่มานะครับ นี่ก็สิเป็นลูกเหล็กนะครับ เวลาบ่มี ถ่ายกลางคืนเลยแล้วกันนะครับผม นี่ครับ แสงมันอาจจะสะท้อนนะครับ แต่ว่ามันก็โอเคอยู่ดอกครับเนาะ นี่ครับ มันสะท้อนให้เบิ่ง ตัวนี้จะออกน้ำตาลดำนะครับ บ่ต่างกันนะครับผม นี่ครับ ทรง นี่ ตัวนี้เป็นทรงไม้ครับ ตัวนี้เป็นงานลูกไม้นะครับ ลูกไฟเบอร์ ร่อง 10 มิล ใส่ลูก 8 มิลนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ เดี๋ยวลูกเหล็กนะครับ ลูกเหล็กธรรมดาก็ 1,850 บาท พร้อมใช้งานนะครับ ก็สิมีลูกไม้นะครับ ก็สิเพิ่ม บวกเพิ่ม 100 นะครับ ค่าไกนะครับ ไกแพงกว่า ลูกก็แพงกว่าอีกต่างหากนะครับผม ก็พร้อมใช้งานครับ มัดยางแถมสองลูกนะครับ พร้อมส่งราคา 1,850 บาทครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ 0934769971 นะครับ ตัวนี้ขอบไกเบิดนะครับ ฝากผลงานนะครับผม สวัสดีครับ